สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะสำหรับการจัดแต่งนะคะ หรือการแก้ไขนะคะในชีตนะคะ เรื่องของการ merge นะคะ ตารางหรือการรวมตารางนั่นเองนะคะเราลองมาดูปกตินะคะ ว่า Excel ของเราปกติแล้วเนี่ย ถ้าสมมติเราลอง merge นะคะ หรือรวมตารางกันนะคะ อย่างเช่น รวมตาราง D กับ E นะคะ นี่เนาะ ถ้ารวมกันอย่างนี้นะคะ อันนี้คือรวมปกติเนาะนะคะ เดี๋ยวสักครู่เนาะเขาก็จะมีคำสั่งนะคะ ก็คือพวกคำสั่ง นี่ อันนี้คือรวมอยู่ตรงกลางเนาะนะคะ แต่ไม่ว่าจะรวมแบบไหนเนี่ยเขาก็จะไม่แยกกันนะคะ ระหว่าง ที่หมายความว่าไม่แยกกันก็คือตรงนี้นะคะ ระหว่าง E กับ D กับ E เนี่ย เห็นไหมคะว่าตอนที่เราสั่งเขาให้ merge กันหรือรวมกันเนี่ยนะคะ ยังไงเขาจะไม่แยกแถวD กับ E ให้เรานะคะ จะไม่แยกคอลัมน์ D กับ E แยกให้กันนะคะ แต่ถ้าเราลองมาดูตัวออนไลน์เนาะนะคะ จะได้เห็นภาพง่ายยิ่งขึ้นนะคะสำหรับตัวออนไลน์นะคะ ก็ถ้าสมมุติว่า D กับ E นะคะ เดี๋ยวจะ merge เดี๋ยวแป๊บนึงนะทำเส้นตาราง จะให้ D กับ E เนี่ยค่ะ merge โดยที่แถว D merge กันและแถว E merge กันนะคะ แล้วแยกสองแถวสั่งคำสั่งเดียวทีเดียวไปเลยเนาะนะคะ ก็ดูเนาะลากอย่างนี้ปุ๊บนะคะ ตัวนี้มันจะมี นี่เขาเรียกเป็นผสานเนาะผสานทั้งหมดนะคะ ก็คือจะเห็นอยู่แล้วนะคะผสานแนวนอนผสานแนวตั้ง เราลองมาดูคำสั่งผสานแนวตั้ง อันนี้คือมันจะแยกกันเห็นไหมคะ ระหว่าง D กับ E แยกกันเป็น 2 คอลัมน์ตรงนี้นะคะ โดยที่มันจะไม่เหมือนคำสั่งปกติที่พอเราบอกให้เขารวมกันปุ๊บปุ๊บตรงนี้รวมกันหมดเลยเนาะนะคะ อันนี้ 1 อันที่เอามาฝากนะคะ อย่าลืมนะคะเขามีคำสั่งพวกนี้คือคำสั่งง่ายมากเลยกับออนไลน์นะคะ แล้วลองมาดูตรงนี้ ถ้าสมมติเรายกเลิก อันนี้จะเป็นยกเลิกภาษาที่ง่าย ๆ มากเลยนะคะ แต่ว่าพวกกรอบพวกนี้เขาจะไม่คืนมาให้เนาะ ค่ะ วันนี้ก็เอามาฝากแค่ 2-3 ฟังก์ชันเนาะ เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะคะ เผื่อบางคนที่ยังใช้ไม่คล่องเนี่ย แล้วเพิ่งเริ่มหัดใช้สำหรับช่วงโควิดช่วงนี้นะคะ ก็เอาไปใช้งานได้นะคะ ขอบคุณค่ะ